ค่ะ และปิดท้ายช่วงนี้นะคะ ไปชมกิจกรรมดีๆจากเทศบาลนครนนทบุรีกันค่ะ
นายสมนึกธนเดชากุลนายกเทศมนตรีนครนนทบุรีเป็นประธานต้อนรับคณะนักวิจัยจากมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ในการเข้ารับการตรวจประเมินผลการปฏิบัติงานที่เป็นเลิศขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเพื่อเข้ารับรางวัลพระปกเกล้าประจำปีงบประมาณพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ด้านการลดความเหลื่อมล้ำของสังคมรอบพื้นที่ของเทศบาลนครนนทบุรี นายสมนึกธนเดชากุลนายกเทศมนตรีนครนนทบุรีพร้อมเจ้าหน้าที่สำนักการช่างลงพื้นที่ติดตามการปรับปรุงถนนคสลพร้อมบ่อสูบน้ำช่วยในการระบายน้ำลงสู่คลองบางขวางเพื่อแก้ไขปัญหาน้ำท่วมในพื้นที่ถนนประชาราษฎร์และพื้นที่ใกล้เคียง เจ้าหน้าที่สำนักการช่างสำนักการสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อมฝ่ายป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเทศบาลนครนนทบุรีร่วมกันกรอกกระสอบทรายเพื่อนำไปวางเป็นแนวคันป้องกันริมเขื่อนท่าน้ำนนทบุรีและพื้นที่เสี่ยงน้ำเอ่อล้นเพื่อเตรียมความพร้อมรับมือสถานการณ์น้ำในแม่น้ำเจ้าพระยาเนื่องจากในช่วงนี้ฝนตกหนักต่อเนื่องประกอบกับปริมาณน้ำเหนือและน้ำทะเลหนุนนอกจากนี้เจ้าหน้าที่ยังเตรียมความพร้อม ยี่สิบสี่ ชั่วโมงในการพร่องน้ำทุกสถานีสูบน้ำตามคลองต่างๆอีกด้วย นายนิยมประสงค์ชัยกุลรองนายกเทศมนตรีนครนนทบุรีเข้าร่วมกิจกรรมตามโครงการอบรมส่งเสริมสุขภาพผู้สูงอายุในชุมชนทรายทองชุมชนพิบูลสงครามหนึ่งและชุมชนวัดเขมาพิตารามโดยมีวิทยากรบรรยายให้ความรู้เรื่องการฝึกหายใจอย่างมีประสิทธิภาพของผู้สูงอายุและป้องกันโรคที่มากับหน้าฝน นายธนพงษ์ธนเดชากุลรองนายกเทศมนตรีนครนนทบุรีเป็นประธานเปิดโครงการขับเคลื่อนบริหารงานโดยใช้โรงเรียนเป็นฐานพัฒนาท้องถิ่นโดยโครงการจัดขึ้นเพื่อพัฒนาความรู้ให้กับครูบุคลากรและผู้ที่เกี่ยวข้องเรื่องการบริหารงานโดยใช้โรงเรียนและศูนย์พัฒนาเด็กเล็กเป็นฐานการพัฒนาด้านการศึกษาเพื่อพัฒนาท้องถิ่นอย่างยั่งยืนเจ้าหน้าที่สำนักการสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อมลงพื้นที่ตรวจสอบความถูกต้องของเครื่องชั่งภายในตลาดสดเทศบาลนครนนทบุรีพร้อมให้คำแนะนำแก่ผู้ประกอบการค้าให้ใช้เครื่องชั่งให้ถูกวิธีและรณรงค์ประชาสัมพันธ์การติดป้ายแสดงราคาสินค้าให้ชัดเจน